สวัสดีครับท่านที่ติดตามรับชมช่องหนึ่งศูนย์หนึ่งอีสานบันเทิงทีวี วันนี้มาพูดคุยกันครับ เห็นหลายพรรคครับพรรคเล็กพรรคน้อยออกมาถามพรรคเพื่อไทย หรือพรรคต้องบอกว่าพรรคใหญ่พรรคที่มีอำนาจอยู่ตอนนี้ก็ออกมาถามครับ สุประชัยใจสมุทรก็ออกมาถามพรรคเพื่อไทย นะ พรรครักชาติก็ออกมาถามพรรคเพื่อไทย ก็คือไม่รู้ว่าใครบริหารไม่รู้ว่าใครอยู่ฝ่ายค้าน ที่ผ่านมายังไม่รู้เลย ก็คือพูดง่ายๆครับตอนนี้ จุดศูนย์รวม ที่จะถล่มตอนนี้ก็คือพรรคเพื่อไทย เพราะว่ากระแสดีเหลือเกินกระแสมาแรงเหลือเกิน ไอ้พวกนี้ครับ เขาเรียกว่าขี้ขึ้นสมองเออ ภาษาชาวบ้านเขาบอกว่าขี้ขึ้นสมองครับ กลัวว่าคะแนนเสียงจากพรรคเพื่อไทยนี่จะหลั่งไหลเข้ามานะครับพี่น้องประชาชนเริ่มรับรู้ นะครับในการหาเสียงในการอธิปราย อภิปรายหาเสียงต่างๆนะครับ เขาก็ไปบอกนโยบายต่างๆที่จะแก้ไขปัญหาประเทศชาติ แต่พรรคอื่นไม่ได้หาเสียงครับหาเรื่องอย่างเดียว นะฮะ บางพรรคก็ไปเต้น นะฮะยึกยึกยักยักครับ นะอมนิ้วโป้เหมือนเด็กอมมือนะครับเขาบอกว่าหาเสียงแนวใหม่ครับ ไม่รู้แนวไหนเหมือนกันนะแนวบ้าๆบอๆหรือเปล่าไม่ทราบนะฮะ เราก็ได้เห็นแล้วว่า สปิริตหรือความคิดหรือไอเดีย ไอ คิว ต่างๆครับมันคนละชั้น นะครับถ้าเกิดเอาพวกนี้เข้ามาบริหารประเทศชาติ นับวันถอยหลังได้เลยครับความชิบหายของประเทศชาติมาแน่นอนนะครับ เราเห็นอยู่แล้วครับ ไอ้พวกที่รับ วันนี้เราก็ได้เห็นอีกครับว่านะครับสมาคมผู้สื่อข่าว นะครับที่เป็นสมาชิกอะ ออกมาออกแถลงการ มีการรับจ้างครับมีการรับจ้าง รับจ้างออกข่าวเป็นเนื้อข่าวนะครับเฉพาะงานด้วยนะครับ ก็เราจะได้เห็นว่าบางสำนักครับมันเป็นแบบนั้นจริงๆนะเออบางสำนักนะครับ อ่าจะไอ้ตรงนี้ก็จะยกจังหวัดมั่งละเออพรรคยังไม่รู้เรื่องเลยเออ เออพี่น้องประชาชนยังไม่รู้เรื่องเลยครับนี่กระแสมาแรงมั่งแหละเออเขาไปเชียร์อย่างนั้นนะตอนนี้ครับเอาเงินไปเอาเงินไปให้สำนักข่าวให้สำนักข่าวเชียร์นะครับผมก็แปลกใจจริงๆว่าเออบ้านเมืองมันเป็นอย่างนี้ครับ ถ้าไม่มีข้อมูลจริงๆนะครับมันมีเขาเรียกว่าแชทหลุดออกมานะครับแล้วสมาคม นะครับเขาเห็นเขาเห็นมันสร้างสร้างชื่อเสียงก็ยังดีครับมันสร้างชื่อเสียครับ สมาคมก็รับไม่ได้ แต่ที่จริงมันมีมานานแล้วแหละไอ้ผู้สื่อข่าวเป็นแบบนี้ครับสำนักข่าวมันเป็นแบบนี้ครับเออ มันก็พวกใครพวกมันนั่นแหละนะแต่ว่าตอนนี้มันโจงขึ้นเหลือเกินครับมันมีเอกสอ่ามันมีแชทหลุดออกมานะครับมีการรับจ้างมีการโพสต์กับสำนักข่าวนั้นสำนักข่าวนี้ครับว่าพรรคนั้นจะมาแรงพรรคนี้จะมาแรงเราสังเกตได้ครับเออ พรรคเนี่ยครับ บอกว่าเพิ่งโผล่จากออกจากป่าครับบอกว่าจะเหมาจังหวัดนั้นจะเหมาจังหวัดนี้เออมันก็แปลกดีนะฮะเนี่ยเขาหากินกันแบบนี้แหละครับสำนักข่าว นะ ก็ไม่รู้ว่าเขาคิดยังไงเหมือนกันครับ แล้วทีนี้สมาคมนักข่าวต่างๆนี่ครับ เขาก็บอกว่าเขาเสียหายนะฮะ สำนักอื่นเขาไม่ทำแบบนี้ คุณเพิ่งรู้เหรอ สมาคมคุณเพิ่งรู้เหรอ ว่ามันเป็นแบบนี้มาตั้งนานแล้ว เขาทำมาหากินกันแบบนี้มาตั้งนานแล้วนะฮะ ที่ไปจดทะเบียนลงทะเบียนไว้กับเป็นสมาชิกของพวกคุณเนี่ยครับมันเละเทะมาตั้งนานแล้วครับมันสกปรกมาตั้งนานแล้ว นะครับจะมาโวยวายอะไรตอนนี้ล่ะครับ มันน่าจะหมดไปแล้วไอ้เรื่องสมาชิกหรือสภาสมา สภาผู้สื่อข่าวนี่ครับเออ คือมันไม่มีจจจริยธรรมมันไม่มีจรรยาบรรณเหลือแล้วไงเออที่ผมพูดตรงเนี้ย นะฮะ คือตั้งไว้เฉยๆครับ มันไม่ศักดิ์สิทธิ์ไงครับ เหมือนศักดิ์สิทธิ์แต่ไม่ศักดิ์สิทธิ์นะ มันเละเทะมาตั้งนานแล้วก็ทำมาหากินแบบนี้มาตั้งนานแล้วครับ เออ คุณอย่ามาแก้เกี้ยวเลยฮะ คุณอย่ามาแก้ภาพพจน์พวกนี้เลยครับมันไม่ไหวหรอก เชื่อผมสิ เออ เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นนี่ครับที่มันหลุดมาเนี่ย ใครๆก็รู้ทั้งนั้นแหละครับ และช่วงนี้ครับเขาลูบปากเลยต้องบอกลูบปากเลยครับ ไอ้ไอ้นี่แหละสภานี่แหละ ใครจะว่ายังไงผมไม่รู้แหละครับ ผมในฐานะสื่อเล็กๆช่องหนึ่งนะ แต่ไม่ได้ขึ้นอยู่กับสภานะ สภาผู้สื่อข่าวเนี่ย ไม่ได้ขึ้นครับ ผมก็เป็นช่องหนึ่งอะ เออแต่เป็นผมเป็นอิสระเป็นส่วนตัว นะฮะ ก็ตอนนี้ครับมันดึงลงมาเท่ากันแล้ว ไอ้พวกสื่อหลักต่างๆนี่ก็คนดูก็พอๆกันแล้วนะครับไม่ได้ดีเดอะไรนักหนาหรอกครับนะก็หยิบข่าวจากหน้าเฟซหน้า หน้า ติ๊กต็อก เนี่ยมาทำกันนะฮะเราไม่ได้ ศักดิ์ศรีไม่ได้ต่างกันแล้วครับแต่ความศักดิ์สิทธิ์ของสมาคมผู้สื่อข่าวเนี่ยครับสภาผู้สื่อข่าวเนี่ยครับแม่ต้องบอกว่า มันต่ำกว่าพวกเราอีกต่ำเยอะเลย นะฮะ ก็คือคุณเลือกที่รักมักที่เออเขาเรียกว่าอะไรนะเออ เลือกที่ที่รักมักที่ชังนะฮะ สุดท้ายครับเออ สุดท้ายเป็นไงครับชื่อเสียงมันก็เป็นแบบนี้ ใครมีเงินพรรคไหนมีเงินพรรคไหนที่คุณเห็นดีเห็นงามด้วย คุณก็ไปรับเงินเข้ามานะครับ แล้วก็มานะฮะอะไรกันมาโพสต์ว่าสำนักข่าวนี้นะครับไปได้ข่าวมาจากไหนเออทำข่าวให้เขาเฉพาะงานครับรับเงินครับ ไปซื้อเบียร์เอาไปใช้จ่าย นี่บอกว่าให้สำนักข่าวเนี่ยครับรับผิดชอบ คือสำนักข่าวเขาเนี่ยเขาเฉยนะถ้าจะให้รับผิดชอบสำนักข่าวก็ต้องรับผิดชอบด้วยครับเออจะปลดออกจากงานหรือจะลดค่าโทษยังไงก็แล้วแต่สำนักข่าวที่เขาทำนะครับเขาไม่ได้ทำคนเดียวคุณจะบอกว่าเป็นผู้สื่อข่าวไม่ได้หรอกเออมันเป็นทั้งสำนักครับถ้ายุบก็ยุบทั้งสำนักครับไล่ออกจากสภาเลยนะครับไล่ออกไปครับมันไม่ใช่เป็นแค่ผู้สื่อข่าวที่เขามาโพสต์ที่ไหนล่ะครับมีทางครับมันมีกองบกครับกองบองกองบกไม่รู้แล้วคุณจะมาโพสต์ต่อหน้าสื่อได้ยังไงเออกองบกหมายความว่าไงครับผู้มีอำนาจที่จะให้เขาโพสต์ต่อหน้าต่อกระดานข่าวครับแล้วสภาผู้สื่อข่าวไม่รู้เรื่องหรือโง่หรือแกล้งโง่ครับผมถามหน่อยนะครับสมมติว่าผมได้ข่าวมาเนี่ยได้เงินมาเนี่ยครับผมไม่ผ่านบรรณาธิการไม่ผ่านหัวโต๊ะผมจะโพสต์ในหน้าสื่อออนไลน์หน้าเว็บไซต์เขาได้ยังไงอ่าผมถามหน่อยครับอย่าทำเป็นปัญญานิ่มครับอย่าทำเป็นปัญญาอ่อนเขาทำงานเป็นทีมครับมีกองบกมีคนตรวจสอบว่าจะโพสต์อะไรเข้าไปอยู่หน้ากระดานข่าวของช่องครับของสำนักข่าวแหมสภาผู้สื่อข่าวออกมาตีโพยตีพายบอกว่าทำให้สำนักอื่นมันเสียหายด้วยครับ <laughs> ก็คือสำนักอื่นมันไม่พลาดไงเออมันไม่ได้พลาดมันไม่ได้เช็ดหลุดแบบนี้ครับแต่ตอนนี้มันแชทหลุดคนก็เลยเห็นผมพูดสองสามวันที่ผ่านมาไอ้สำนักข่าวแปลกๆนี่ครับพี่น้องติดตามดูคลิปผมสิครับอันไหนที่กลิ่นมันมาแรงๆเนี่ยผมรู้ดีผมบอกเลยครับเนี่ยผมพูดก่อนนะทั้งไลฟ์สดนะฮะทั้งคลิปผมบอกเลยว่ามันไม่ชอบมาพากลอยู่นะครับพรรคบางพรรคนี่ครับพี่น้องประชาชนยังไม่รู้เลยว่ามันมีชื่อพรรคนี้หรือเปล่านะบอกว่าจะไปเหมาจังหวัดนั้นนะจะไปกวาดจังหวัดนี้ครับนะนั่นหมายความว่าไงครับเอาความสัมพันธ์ความสัมพันธ์ไม่มีก็เอากล้วยไป นักข่าวกินกล้วยครับ ไม่ใช่ลิงนะ นักข่าวครับกินกล้วย เออ พอได้กล้วยนี่ก็หวานนะ แค่เขียนนะแค่เชียร์เท่านั้น ไม่มีอะไรครับเออจะเชียร์สองวันสามวันก็ว่ากันไป ในหน้าเพจ ในหน้ากระดานข่าว ก็จบฮะ มาเท่าไหร่ละครับ แสนสองแสนสามแสนก็ว่ามันมาครับ นี่ก็พูดกันตรงๆครับอย่ามาตอแหลเลยครับอืม เหม็นน้ำลายเหม็นขี้ฟันครับ อย่ามาตอแหลเลยครับ มันก็รับกันทั้งนั้นแหละ สภาผู้สื่อข่าวนี่ครับ เจาะดูครับสำนักไหนไม่รับครับ กล้าสาบานไหมล่ะเออกล้าพูดความจริงหรือเปล่าล่ะครับไม่มีทางหรอกครับ ไอ้พวกมึงก็สกปรก ไม่ได้สะอาดหรอก พี่น้องประชาชนเขารู้ไงเขาถึงไม่ค่อยเสพไง จะเจ๊งตายอยู่ทุกวันนี้ครับต้องหากินแบบนี้ต้องหาแดกแบบนี้ไงเออ สำนักข่าวต่างๆที่บอกเป็นสื่อหลัก ตอนนี้ ทุกอย่างมันกดมาเท่ากันแล้วครับ นะฮะ ทุกอย่างเนี่ยมันเข้ามาประเดประดังอยู่ในเรื่องนี้แล้วเนี่ย ในส่วนนี้ เราถึงได้บอกว่าสถานการณ์บ้านเมืองตอนนี้ฮะ มันมีหลายอย่าง ที่พี่น้องประชาชนเนี่ยเขารับรู้แล้วนะครับ และอย่างที่เห็นกับการหาเสียงครั้งนี้ เราเห็นได้ชัด ว่าการหาเสียงครั้งนี้ครับ พี่น้องประชาชน เริ่มจับตามอง ว่าใครครับ ที่มีเขาเรียกว่าบุคลิก วุฒิภาวะ หรือความรู้พอที่จะนำพาประเทศให้รอดพ้น จากความยากจน นะ จากความอดอยากอยู่ตอนนี้ครับ พี่น้องประชาชนเขามองครับ เขาตึงโฟกัสมาเลยไง กระแสเริ่มเปลี่ยน นะครับแต่คนเชียร์มันก็เชียร์เหมือนเดิมครับอย่างธนาพรนะก็บอกว่าแหมครับโน่นมองไปถึงอนุทินโน่นครับเออ ต้องบอกว่าไม่รู้จะได้เป็นรัฐมนตรีกับเขาหรือเปล่าไม่ทราบนะเออ <laughs> เออบอกว่าอนุทินน่าจะเป็นรัฐมนตรีรอบสองไม่มองมองดูแล้วไม่มีใครแล้วเขาบอกงั้นนะแม่ เลียจันเขาเรียกว่าเลียยันไข่เออ อาจจะได้เป็นรัฐมนตรีหรือเป็นโฆษกก็ได้นะครับ ก็แล้วก็ว่าไปแล้วครับการทำมาหากินมันมีหลายแบบครับเอออาจจะอาจารย์อาเจียนอาจมพวกนี้ครับมันเป็นแบบนั้นนะฮะ ต้องรับไม่ได้ครับคนอื่นวิพากษ์วิจารณ์คุณวิพากษ์วิจารณ์คนอื่นได้ครับ คนอื่นต้องวิพากษ์วิจารณ์คุณได้เหมือนกันครับนะ สุดแท้ครับ การที่จะออกมาต่อหน้าสื่อนี่ครับถ้าคนถ้ารับคนอื่นไม่ได้ก็อย่ามาออกนะครับเพราะว่ามันต้องมีคนเห็นแย้งอยู่แล้ว มันต้องมีคนเห็นต่างอยู่แล้วครับ คือถ้าเราไม่เห็นด้วยเราก็เลื่อนผ่าน ถ้าเราไม่เอาเราไม่ชอบ ก็หยุดดูเท่านั้นเอง นี่แหละครับคือเหตุผลครับเอาหันมาดูอีกพรรคหนึ่งครับพรรคประชาชนตอนนี้ครับกระแสไม่มีดีดขึ้นมีแต่ดีดลง <laughs> ผมบอกว่าเออดีดลงยังไงหนูว่าดีดลงคลองไงเออ พี่น้องก็จะได้เห็นว่าสถานการณ์ตอนนี้ครับพรรคประชาชนไปไหนตามท้องตลาดต่างๆครับมีคนออกมาโต้โต้คารม นะครับมีคนออกมาถามมีคนออกมานะฮะ จุดประเด็นต่างๆเพื่อถามผู้สมัครหรือผู้ที่ไปหาเสียงครับ มันก็แปลกอยู่ดีแล้วครับธนาธรเองเนี่ย ต้องบอกว่า เหมือนคนไม่รู้เรื่องเหมือนคนสติแตกนะฮะ ตอนนี้ออกมาหาเสียงครับ และมีหนำซ้ำครับปล่อยทุกวันทุกวันครับปล่อยอะไรครับปล่อยความเสลอ นะครับ เมื่อวานนี้ครับสิริกัญญาก็ออกมาพูดแล้ว บอกว่าคณะกรรมการบริหารพรรค เป็นคนใหม่ทั้งหมดครับเป็นคนนอกทั้งหมดครับเอาจบเลยเออ และพี่น้องประชาชนเนี่ย แต่ก่อนเขาตัดสินใจไม่ได้ ถ้าบอกว่าคณะกรรมการ บริหารพรรคประชาชนเนี่ยเป็นคนนอกทั้งหมดครับคนเก่าหายหมดเลยคนเก่าไม่มีอำนาจคนเก่าไม่ได้เข้าไปบริหารจบเลยสิครับไอ้คนใหม่เป็นใครครับเออเป็นอาจารย์ เป็นด็อกเตอร์ มันทำอะไรให้พรรค เขาถามงี้ฮะ เขาถามบอกว่า มันทำอะไรให้พรรคครับ มันออกเงินช่วยหาเสียงมันเดินมาช่วยหาเสียงเลยครับ หรือมันนะครับย้ายตูดตัวเองออกจากสำนักงานออกจากองค์กรการศึกษาต่างๆครับสถาบันการศึกษาต่างๆครับมัน มารอนั่งครับที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีที่จะมาเป็นรัฐมนตรีในคณะ ถ้าเกิดว่าเขาไปหาเสียงแล้วชนะครับ ดูวิธีการมันก็ไม่ใช่แล้วครับ คุณจะ เป็นพระเจ้าเขาเรียกว่าคุณจะเป็นคนใจบุญขนาดไหนครับแต่คนที่ต่อสู้ตามเขตต่างๆครับ ที่เขาลงพื้นที่ตากแดดตากลมไปหาเสียงไปยกมือไหว้พี่น้องประชาชนเนี่ยครับเขาก็อยากเป็นรัฐมนตรีเหมือนกันครับ เออ อย่าบอกนะครับว่า พรรคนี้ครับ ได้เป็นสสแล้วไม่อยากเป็นรัฐมนตรีไม่อยากมีความก้าวหน้าอยากเป็นแค่สสครับเป็นทาสเขาอยู่อย่างนั้นครับเออ แต่อาจารย์ที่ออกจากมหาวิทยาลัยครับที่เขาประกาศชื่อกันมาเนี่ยครับ ผมเนี่ยอยู่วงการการเมืองผมยังไม่เคยได้ยินเลยเออ คือพวกนี้มันทำอะไรเป็นบ้างอะครับ เป็นอาจารย์มาทั้งชีวิตครับ เออ รับเงินเดือนมาทั้งชีวิตครับ แนวทางการปฏิบัติ หรือชีวิตประจำวันมันก็ต่างกับพี่น้องประชาชนอยู่แล้วครับ สวัสดิการเขามีครับ สิ้นเดือนมามีเงินเดือนกินครับแต่พี่น้องประชาชนครับต้องหากินอยู่กับเกษตรกรนะผลผลิตของการเกษตรนะ แล้วสิริกัญญาออกมาพูดแบบนี้ครับผมบอกว่าปิดฝาโลงครับปิดฝาโลงยังไม่พอครับเอาลงหลุมแล้วก็เอาดินกลบแล้วก็เหยียบด้วยซ้ำไป นะครับจบแล้วครับ พรรคส้มไม่เหลืออะไรแล้วครับ ยิ่งพูดยิ่งนานวัน ยิ่งไม่เหลืออะไรเลยครับ แต่ก่อนเนี่ยผมกะไว้ประมาณ เจ็ดสิบแปดสิบตอนนี้ห้าสิบจะถึงหรือเปล่าผมยังไม่รู้ครับกองเชียร์ต่างๆเขาหนีหมดครับ กองเชียร์แต่ก่อนนะ นักวิพากษ์วิจารณ์ตามหน้าสื่อต่างๆที่ออกมาเนี่ยครับเขาก็คิดว่าพรรคประชาชนเนี่ยครับเผื่อมันได้เป็นรัฐบาลเผื่อมันได้เป็นผู้จัดตั้ง อาจจะดึงพวกนี้ครับ เอามาไว้ นอกชานของ กระทรวง มาเป็นที่ปรึกษาของกระทรวงครับ แต่เขาเห็นแล้วครับ ตอนที่พรรคประชาชนไปยกมือให้กับอนุทินชาญวีรกูลเป็นนายกรัฐมนตรีครับตำแหน่งว่างตั้งแปดตำแหน่ง ไอ้พวกกองเชียร์อยู่หน้าสื่อต่างๆครับ เออต้องบอกว่าแหงนหน้ามองเหมือนหมา มองเครื่องบินครับ คิดว่าตัวเองจะได้เสร็จได้เลยบ้างครับเคลียร์กันสะบั้นหันแหลกครับเออ เอาละว่าเด็กพวกนี้ครับ เข้ามาร่วมกับอนุทินชาญวีรกูลแล้วครับ ตำแหน่งต่างๆที่มันไม่เอาเนี่ยกูต้องมีมั่งละครับส้มหล่นมั่งละครับแต่ส้มไม่หล่นครับ เออ ส้มไม่หล่นไอ้กองเชียร์ก็หนีหมดครับตอนเนี้ยเออเหยียบย่ำอย่างเดียวนะตอนนี้เหยียบย่ำอย่างเดียวนะครับพอไปถามถึงส้มแล้วก็บอกเบือนหน้าหนีกันหมดเลย เพราะอะไรครับ เพราะเขาหวังแล้วเขาไม่ได้ไง มันก็หัวอกเดียวกับเสรีพิสุทธิ์นั่นแหละครับเออหวังว่าตัวเองจะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ครับอ้าว เห็นกอดคอรักกันดีกับเสรีพิสุทธิ์ครับ บอกว่าเพื่อไทยตบัดสัตว์เออ แต่ทำไมล่ะครับ ถ้าพรรคประชาชนใจกว้างจริงๆครับไม่เอาเสรีพิสุทธิ์มาเป็นรองนายกของอนุทินบ้างแหละเออ เขาจะได้ชม เขาจะได้รักคุณมากขึ้นครับแต่ปรากฏว่าคุณไม่ให้อะไรเขาเลยครับคุณมีแต่เอาอย่างเดียวเออ เอาอย่างเดียวครับ พอเขาให้เป็นรัฐมนตรีคุณก็บอกว่าไม่เอา เออเราจะบริหารงานประเทศโดยพรรคเดียวครับ ชิบหายเลยเออ ขนาดนี้ครับมีคนดึงมีคนฉุดอยู่แล้วมีคนห้ามคนปรามแล้วครับคุณยังไม่เอาเลย พากันลั้นกันทั้งพรรคครับ กูจะเอาอนุทินกูจะเอาอนุทินครับ สุดท้าย โดนอนุทินหักหลังครับ ยังไม่ยอมรับอีกครับ หลังๆนี่ครับออกมาแก้ตัวนะครับเขาโยนมาเนี่ยแต่ละเรื่องแต่ละราวนะครับ ก็แปลกนะ พรรคภูมิใจไทยยังอย่างสุภชัยใจสมุทรเองก็ถามพรรคเพื่อไทยเนี่ยครับเนี่ย ถามพรรคเพื่อไทยบอกว่าสองปีทำไมไม่ทำ ผมตอบแทนได้ไหม เออ ตอบไม่ง่ายเลยครับ ก็เพราะพวกเหี้ยพวกมึงนี่ไงเออ มันทำไม่ได้ไง คอยขัดขวาง ทุกวิธีการทุกวิธีการครับไม่ว่าจะเป็นร้องนะต่อศาลรัฐธรรมนูญนะครับขัดขวางทุกอย่างในสภาผู้แทนราษฎรก็ขัดขวางครับ และจะมาถามอะไร ผมถามหน่อยเถอะ เออแล้วมาถามหาหอกอะไร ว่าสองปีที่ผ่านมาทำไมทำไมไม่ทำครับ รัฐบาลอยู่ในความงอนแง่น ไม่เคยเป็นผึกเป็นแผ่นเลยครับ เอามาอยู่ร่วมรัฐบาลครับคอยที่จะทิ่มแทงคอยที่จะหักหลังนะครับ นี่ฮะ คือเหตุผลครับไม่ต้องไปสาวความยาวนะให้มันยืดยาวไปไหนล่ะครับตอบกันตรงๆอย่างนี้ก็เพราะพวกมึงทำเหี้ยไงเออ เขาเลยทำไม่ได้ไง พวกมึงทำได้หมดอ่ะ เพราะว่าองค์กรต่างๆครับองค์คาพยพต่างๆเนี่ยมันเป็นอกเป็นใจไง แต่พรรคเพื่อไทยเนี่ยครับเขาเรียกว่าหัวเดียวกระเทียมลีบ ไม่ค่อยมีพรรคมีพวกแล้วครับ เพราะว่า สิ่งที่ เขามีพรรคมีพวกเนี่ย เขามีพวกพวกไหนครับพวกประชาชนเนี่ย เพราะว่าประชาชนเลือกเขาเข้ามาครับเขาเห็นแก่พี่น้องประชาชนเขาจะทำเพื่อพี่น้องประชาชนครับ ถามหน่อยเขาทำประโยชน์ให้ตัวเองหรือเปล่า แจกเงินหนึ่งบาทหนึ่งหมื่นบาทก็แจกให้พี่น้องประชาชนครับเออ รถไฟ นะ ยี่สิบบาทตลอดสายก็พี่น้องประชาชนอีกครับใครได้ครับ ผมถามหน่อยใครได้ แล้วเนี่ย คิดโครงการหวยเกษียณมาเนี่ยครับยังไม่มีคนเซ็นเลยตอนนี้ยังไม่มีคนเซ็นนะเออถ้าเซ็นปุ๊บก็ออกมาใช้ได้เลยครับ พี่น้องลองคิดดูสิครับ ถ้าเกิดว่าปล่อยพรรคอื่นเข้าไปโครงการต่างๆนี่มันก็หยุดยั้งครับ พรรคเพื่อไทยทำอะไรบ้างครับ เขากระโดงก็จะทำ พอจะถึงที่สุดแล้วครับมันก็มีอันเป็นไป หัวสวในพรรคเพื่อไทยก็ทำครับ ร่วมกับพรรคร่วม แต่ปรากฏว่า อยู่ดีๆครับเกิดอุบัติเหตุครับนายกรัฐมนตรีโดนปลดจากตำแหน่ง เห็นไหมฮะ ทำอะไรได้แล้วครับ แค่นี้เองครับคำตอบครับ ไม่ต้องไป เขาเรียกว่า หาข้อมูลอะไรมาตอบเลยครับ มันชัดเจนเหลือเกินว่าสถานการณ์ต่างๆตอนนี้ครับ เขากำลังเล็งเป้ามาที่พรรคเพื่อไทยครับ เพราะว่ากระแสพรรคเพื่อไทยนี่ครับเหนือกว่าใคร พยายามที่จะบีบครับให้อยู่อันดับสามอันดับสี่อันดับสามอันดับสี่ครับ แต่พี่น้องประชาชนว่ามึงจะบีบยังไงก็แล้วแต่คนของกูรัก พรรคที่กูชอบ กูไม่ยอมครับ เห็นไหมฮะ โพลล่าสุดออกมาเนี่ยขึ้นแล้ว ขึ้นแล้วครับ ขึ้นมาเหนือกว่าใครแล้วครับ เป็นไงครับทีนี้ก็ดิ้นตายดิ กัดกันเองครับหนองแหนงหนองแหนงทางใต้เองก็ไล่มาตั้งแต่สามสิบปีนั่นครับ คือหาเสียงเนี่ยเขาไปถึงไหนแล้วครับ เราจะสังเกตว่ากรุงเทพมหานครครับ แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีอย่างยศนันท์นี่ครับออกมาพูดพูดถึงนะครับคนไทยไร้จนเนี่ย คือมีเขามีวิธีการเขาจะทำยังไงครับ พรรคประชาชนออกมาแซอีกนะ ออกมากระแดะอีกนะครับ ยศนันท์บอกว่า ใช้เงินนิดเดียวเอง นะครับอย่างน้อยครับ ถ้าเรา ทำให้คนคนจนเนี่ยหายจนเสีย นะบ้านเมืองมันก็เดินต่อไปได้ครับแต่ถ้ามันมีคนจนอยู่นี่ครับมันจะหายมันจะ หมดปัญหาจากบ้านเมืองได้ยังไงครับก็ต้องสร้างตรงนี้ก่อนครับ เอารากหญ้ามาก่อนเอาพื้นฐานมาก่อนครับ นะเอารากเหง้าของความเจริญมาก่อนครับไม่ใช่ว่าไปเอายอดพีระมิดมาบริหารครับ เขาบอกว่าต้องเอาพื้นฐาน นะเอารากเหง้าจริงๆนะครับ ให้มันแข็งแรงก่อนพีระมิดนะครับแล้วยอดมันไม่มีปัญหาหรอกครับยอดมันนะตั้งตระหง่านอยู่แล้วครับถ้าถ้าฐานรากของมันเนี่ยมันแน่นหนาแล้วครับนี่ครับเขามองแค่นี้เองครับก็ถึงบอกว่าหนึ่งครับ เรื่องสินค้า การเกษตรต่างๆราคาข้าวราคามันราคา นะครับทุเรียนมังคุดต่างๆเนี่ยครับคือผลผลิตจากพี่น้องเกษตรกรเนี่ยครับมันต้องราคาดีก่อนครับ พี่น้องประชาชนเนี่ยเอาไปขายผลผลิตได้ราคาดีแล้วครับเขาก็มีเงินจับจ่ายซื้อขายครับซึ่งมันเป็นคนส่วนใหญ่ของประเทศโดยซ้ำไปครับ เนี่ยเขามองเห็นไง และตอนนี้เขาหาเสียงครับเขาเสนอนโยบายอย่างเดียวครับเขาไม่สนใจแล้วใครจะว่ายังไงเขาไม่สนใจครับ มันก็เลยได้ใจประชาชนครับเรตติ้งเขาก็ดีขึ้น สถานการณ์ของพรรคก็ดีขึ้นครับ หลังจากดูหมิ่นดูแคลนเขาไว้ครับ ว่ายังไงเสียพรรคเพื่อไทยงวดนี้ครับต่ำยี่สิบต่ำห้าสิบครับ คอยดูสิครับ นะฮะนักวิพากษ์วิจารณ์ต่างๆนี่ครับ จะหน้าหงายครับเพราะอะไรครับเพราะพี่น้องประชาชนเนี่ยผมก็ลงพื้นที่ผมก็เห็นครับว่าพี่น้องประชาชนคิดยังไงพี่น้องประชาชนเขารู้ไหมนะฮะเขารู้ครับแต่เขาไม่พูดเท่านั้นเองครับ รอการสั่งสอนเท่านั้นนะ เออ รอวันที่แปดกุมภาพันธ์นี้เขาจะสั่งสอนกับ ไอ้พวกปากหมาปากหมูทั้งหลายเนี่ยฮะเออที่ไปว่าประชาชนที่เอาคะแนนเสียงของประชาชนไปปูยี่ปูยำกันนี่ครับคอยดูสิฮะ วันที่แปดนี่ครับคุณจะได้บทเรียนครับ ผมถึงบอกว่าสถานการณ์ทุกวันนี้ จับตาดูให้ดีครับ ไอ้สื่อต่างๆนี่แหละ สำคัญนะ ไปรับเงินรับทองรับกล้วยเข้ามาแล้วครับ นะ ตุปัดตุเป๋ครับจนเขาจับได้เออพลาดจนได้เห็นไหม ก็ฝากไว้ให้คิดนะครับ พี่น้องประชาชนเท่านั้นนะครับวันที่แปดนี้ นะ คือสิทธิ์ของท่านครับ ท่านจะทำยังไงครับท่านอยากทำให้ประเทศชาติมันดีขึ้นไหมครับพิจารณาดีๆครับ ท่านจะเอาคนที่เป็นงานมาแล้วคนที่มีผลงานมาแล้วครับ ให้มาทำงานต่อหรือไม่ครับหรือท่านจะเอาเด็กจบปริญญาเมื่อวานซืนนี้ครับเข้ามานะทำงานไม่เป็นขอเงินพ่อเงินแม่ใช้อยู่นะครับ ก็ฝากไว้ครับ คลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ